สบายดีว้าวดาราอันหนิงเดิเป็นอันดับซีนางสาวลาวปีสองพันสิบเอด็ดว้าวอีกหนึ่งสาวงามจากเวทีนางสาวลาคือเอินว่าเป็นอีกหนึ่งสาวงามทองอันดับซีนางสาวลาวปีสองพันสิบเอ็ดว้าวเป็นแนนนน้นองอันหนิงที่ว่าความรู้สึกประทับใจหลังจากที่บานน้องอันหนิงเล่นว่าได้หับตำแน่งน้องอันหนิงเิ้นว่ามีความประทับใจนแนนแนนเจ้าโดยเล็กๆก,ก็คือได้หับตำแน่งก็คือดีใจลายก็คือมันประทับใจพาะบ่าน้องะนะ ตั้งใจเกี่ยมใจมาที่จะประกวดเวทีนางเศร้าเหล่าแล้วแต่ก็คือพ้นอ,ออกมาก็คือตามเกินคาดก็คือน้องได้ตำแหนง่งน้องก็คือได้มงกุฎเข้ามาและคือปัจจุบันน้องก็ได้ลมดำลงตำแหน่งเลยที่ผ่านมาที่ได้ตำแหน่งน้องก็ได้หับโอกาสหลายๆอย่างเลยแบบว่าให้ชีวิตน้องก็ได้ไปเปลีป่ยนไปเลยได้หูจากอาสิงไม่ไม่ยังต่างๆโดยว้าวถือว่าเป็นโอกาสดีที่ว่าน้องอันอิงได้หับตำแหน่งอ่านจะใครน้องอันอิงก่นปะจะกล่าวขอบใจเขาเป็นแฟนผู้ ผูทีเอืินมาให้การซับพอร์ต อันเชียเขาในการประกวดที่ผ่านมาจะโดยก่อนอื่นเหมือก็คือคือในตัวน้องเองเนาะคือถ้าว่าน้องคนเดียวที่จะประกวดแล้วบูมีแฟนคลับบูมีทางครอบครัวซัพพอร์ตอี่ยังต่างๆมันก็นคือจะบูมีหดมือน,นี้ก่อ<แ>นอื่นคือน้องก็ยกรอบใจทางครอบครัวครอบใจแฟนคลับครอบใจทุกคนเลยที่ให้กําลังใจตั้งแต่ต้นจนจบคือน้องได้มาน้องรู้สึกว่าอ่าตั้มแนงนะมันยังบโบดนแต่ความรู้สึกความประทับใจนะทุกคนที่มอบให้อันแกน้องนี่คือแบบประทับใจล่ายเลยคือบูมีห้า เปรียบพูได้เลยเว้าวเนาะเป็นอีกหนึ่งเอิ้นฟ้าค้ำขอบใจเอิ้นบอกว่าสุดพิเศษจากน้องอันียงที่มันมีตัวเขาเป็นแฟนเอิ้นบอยากฝากขอบใจเนาะว่าข่าวที่ว่ามาแห่งล่าสุดได้ข่าวว่าน้องอันียงนี่หลังจากมงลงหัวปุ๊บทางของประกวดเอิ้นบอา แร๊บน้องอันิงไปรวมแสงซีรี์นี่เพราะจะไขน้องอันิงเปิดเผยข้อมูลจัยหนึ่งว่าเป็นประมาณไหนเ,นเป็นมูลข้อมูลความจริงประมาณไหนเ,นเจ้าโดยก็คือนอซีรีส์ท่านมันมีแท้นอะกก็คือซีรีส์ข้องทางนางเศรา้าเล้าและตัวน,น้องเองน้องก็ได้หับน้องได้หับอ่าเป็นแสดงก็คือเป็นแสดงตัวรัก <ก> <What? S 1> โดยแม่แล้วก็จะเป็นแบบคาเลคเตอร์ตัวเองคือได้ยินคร่าวๆว่าก็จะเป็นเศร้ารงเบาบางคือเฮานี้แหละโดย,โดยแต่กะนองก็อยากฟักติดตามนาะสปอยอยังไล่กับบอไ้แต่ก็ฟังให้ทุกคนติดตามอ่าอย่งไรน้องอันนิงก็เพิ่มเติมจักน้อยนึงเพิว่าอ่าตอนนี้เห็นน้องอันนิงอ่ไอาได้ฮักเพิว่าได้ฮักบสไดบบ่ตอนนี้นั้นเอิวมาการเคลื่อนไหวต่างๆของซีเรือลนี่ๆๆนิีอ่าน้องอันนิงได้ฮักบสไดบบ่ โดยก็คือบทนี้ตอนนี้กําลังดิวกันอยู่แต่ก็พอ,อหูเข่าโดยก,ก็จะมีแบบว่านัดผู้กํากับและก็นักสแสดงียอย่างต่างๆก็ดิวกันตลอดอยู่โดยว้าวแปลว่าทีมงานกําลังดิวงานกันอยู่กันแล้วกันว่าอาจจะเป็นควมเบิกสอบกันภายในกลุ่มกันก่อนคือรปรึกษากันก่อนโดยวนักแผนคาดหมายในการเปิดกล้องถ่ายทาอีนอกอันนิ้เพราะข้อมูลในบอกว่าจะเป็นในช่วงนะ่อย่งใด ถ้าว่าการเปิดกองในการน่าจะประมาณนะวงท่วยท้ายปีใหม่แต่ว่าไวัยนี้ก็คือ,อเดือนสามเนาะวันที่วันที่สิเดือนสามหรือวันที่สิเดือนสามนี่เพิ่นกันกนมีแค่นักแสดงเพิ่มส้มทบก,ก็คือตัวหลักแดโดยทําเป็นไผ่เนาะได้มีโอกาสามาในการอันแสดงอี่ยังต่างๆเนาะกระลองไปสัมผัสเบิงเพื่อจะได้วมง,งานนํากันด้วยว้าววันนี้เอินว่าน้องอันนิงฮับบดรักในสีเดงอีแล้วเพราะอยากเอินไปไทยน้องอันนิง เปิดเผยขอ้อมูลจากน้อยนึงกับพระเอกอย่าพู่ว่าป๊อคูกับพระเอกคนไหนโดยสําหรับพระเอกก็คือได้ยินแวลวมากก,นะก็จะเป็นคนอยู่ใน,ในวงการบันเทิงก็จะเป็นสายแบบโดยกกันอย่างโบน่ใจว่าจะเม้นไพแต่ว่าการรุ่นรุ่นนากานเพราะเป็นว่านอกอักนี้ยังท่านได้เห็นพระเอกคืออโดยแมนก็รุ่นรุ่นนากาได้ยินว่าเออก็จะเป็นสายแบบอยังต่างต่างื่นอ๋อแต่รู้ข้อมูลข่าวว่าเป็นายแบบ ในมอกาสบันทึงเราเขานี่นี่มันบโดยมันแล้ววว้าวอันส่วนคุณคนอื่นของน้องอัญิงนี้นอกจากที่ว่าจ้าติ้ร่วมแสดงซีดีเรื่องล่าสุดแล้วนี่เนี่ยผลงานทายแบบทายพิซินเตอร์ต่างๆนี้ จากคนออันิงอัปเดตตืมโดยสําหรับพลนงานก็คือบางกี้นี่นอนนงกับไปไทยแบบกับฮวมหนังเศร้าลาวคืออยู่อุดมสก็คือน้ากัดกะล่างๆมานี้หูกะกำลังจะปล่อยแล้วก็โตมาก็จะมีพรีเซนเตอร์ไวๆนี้คือการอุ้ไวบก่อนเนาะแต่ว่าก็กลังดิวกันอยู่ว่าอาจจะเป็นจังใดโดยโดยถามตอนนอ้นึงเรื่องที่ว่าไปไทยงานอยู่น้ำผัดจระ้าเนาะมีข้อมูลสึ่อธิบาึาได้ รวมงานครับสาวๆกับนางสาวลรากับอีกข้างงจ้ะโดยก็คือไปรวมงานน้ำกัดมันก็คือเป็นทริปนาอเป็นทริปที่ว่าหลังจากประกวดแล้ว<ด><ด>แล้วก็นางสาวทุกคนก็แบบมีความแฮปปี้คือน้องก็แฮปปี้แล้วน้องก็ไม่เคยไปน้ำกัดแค็คือไปดมสเนาะแต่รู้สึกว่าเป็นกันเองแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกก็คือบ่เฮ็ดเวียกนะมันจะเป็นแบบเป็นฟิวพักพอไล่ก่อนโดย สาวๆเบบเดบม้วนแ,แฮปปี้กันหมดทุกคนแมว้าวเนาะอันส่วนงานอื่นๆเนี่ยที่ว่าในอ่าเป็นแบบงานเดินแบบ,บต่างๆในี่่วงนี้พอจะมีบอ่าสำหรับงานเดินแบบยังต่างๆนี่กะก็จะมีอันโดยสําหรับอ่างานเดินแบบงานอีเวนต์ต่างๆมันก็จะมีก็จะมีมาเรื่อยๆอยู่โดยว้าวแต่ว่า เป็นอีกหนึ่งสาวงามทีว่าเป็นแฟนต้องติดตามผลงานไว้ให้ดีเพราะว่าผลงานกำล,ลังเข้ามาและทีพิธิ์กว่านี้ริคาร์โนอกนีกอาจจะได้ไปรวม่อยกับผลงานของทั้ต้นสังกัดก็คือแบล็คโมริงเป็นแนวนอกอีกที่ว่าทีจะได้มีโอ,อกาสไปรวมจจยในโปรเจก,กต์ลหลายโปรเจกต์กของทางแบล็คโมริง oring, ทีจะมีออกมา โดยสำหรับอ่านโปรเจกต์แบ็กโมเดลลิงก็คือกะมีแต่ดุแล้วเนาะกะคือตัวน้องเองกับที่ยุสังกัดแบ็กโมเดลลิ่งคือกันก็คือก็กำลังดยวกันอยู่เพราะว่าตอนนี้น้องกะมีไทยซีรีส์กับอ่าทางนางสาวมันกะก็จะมีมาเรื่อยๆทางสังกัดเดชทางนางสาวจะสมพบกันน้องี้กับผลงานีาวนอกหญิงได้ควมไทายมิวสิคโอเพลงล่าสุดไปในน้องหญิงฟีดแบ็กผลตอบรับ โดยก็คืออ่าเอ็มบีเพลงเนาะก็คือเป็นเพลงเทียนก็คืออ่าน้องประทับใจหลายน้องแบบหูสึกว่าเข้าถึงบทบาทหลายก็คือเพลงมันเป็นเพลงที่แบบฟิลอ่า ผิดหวังแต่ก็ยังให้กำลังใจตัวเองก็คือตอนทายเนาะนองก็บทายตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงหลงจนแล้วจนหดให้ให้จนนอนแปดโมงค่ำน,นะก็คือทางไอ้ไทีมงานทุกคนข้าราอการแบบเป็นกันเองแล้วก็สำหรับอาอาพลนตอมทบมามันกด็ดีีเพราะว่าทุกคนก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงแบบอันถ้าว่าเราตั้งใจฝังแท้ๆนะมันเพื่อชีวิตใน,ใน,ใ,นในความรู้สึกแบบคนผิดหวังสิ้นหวังแต่เขากระตองสู้โตไปนะเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ว่าท่าบทบาทท่าทาง โด, <S <S โดยแม้มันเป็นบทบาททา้าทายเลยก็คือเป็นบทที่แบบว่าต้องเศร้าตลอดเวลาต้องคล้ายๆคือแบบเม่มีความสุขเข้าสากปุบให้เลยอ้โดยแม่ <S <S แล้วแบบคือคือในตัวน้องน้อง,องกาฮ่าได้ทายเอ็มวีเพลงเนาะมันก็จะเป็นบทใหม่ๆสิ่งให<ง>ม่ๆเลยแต่รู้สึกว่าเออมันมันมันโอเคมันทา้าทายมันมันมักแบบ มันม่วนดีอะนะว้าวผลงานในปีนี้แ <c oughs> บบว่าโอ้เป็นแฟนอีกถ่าที่ตามสุมกันแบบยาวๆไปเลยในปีนี้ว้าฝากัำเป็นใจเลยโดยท้ายนี้นะ้องหนิงกาฝากเป็นกําลังใจแล้วก็คือพลนงานานั้นข้องหนิงกากาลังจะออกมาเรื่อยๆแล้วก็ให้ทุกคนให้ทุกคนติดตามพลนงานหนิงเ,เด้อ,อโดยขอบใจได้ไบลายบาย จะต้องทำอย่างไรอย่ากหอมให้ก็หอมไปแต่จะไว้ว่าเขาบกกลับมาอีกแล้วเธอจะลืมมันไปเธอได้